อัปเกรดระบบน้ำโซลาร์เซลล์ชุดใหม่เนาะ สำหรับแปลงฝรั่งแปลงใหญ่นี่เลย เดี๋ยวพาไปดู ที่ปั๊มแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์กัน งบประหยัดด้วยครับ ใช้งานได้จริงเนาะเปิดพร้อมกันได้ทั่วแปลง เดี๋ยวต้องไปถ่ายปั๊มให้ดูแป๊บ นี่ดูน้ำกระจาย ได้ทุกหัวนี่ครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์3 นิ้วเนาะ 1,500 วัตต์ ต่อตรงเข้าแผง แผง550 วัตต์สองแผงตรงนี้เลย ต่อตรงไม่มีแบตเตอรี่นะ หมดงบไปประมาณ 8,000 บวกลบนิดหน่อย ไม่รวมท่อนะ ปั๊มกับแผงโซลาร์เซลล์เนาะปั๊มประมาณ 3,000 แผงโซลาร์เซลล์550 วัตต์นี่ 2,000 กว่าบาทสองแผงก็ 5,000 กว่าบาท ไม่เลย แค่นี้เราก็มีน้ำฟรี ไฟฟรีด้วย ไม่นานก็คืนทุนเนาะถ้าใช้ปั๊มปกติก็น่าจะหมดค่าน้ำมันไปเยอะ ก็ยอมลงทุนนิดนึง ใครชอบเกษตรอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วย เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆวันนี้ไปแล้วสวัสดี